ฮัลโหล อะไร
아,
What?
맞아요.
โอ้กุมันโตโตโตอ่ะก็วันนี้นะคะวาก็อยู่กับจินวอน oppa What the fuck? และตอนนี้นะคะก็อยู่กับจินวอน oppa นะคะ ซึ่งนางก็มีความอายกล้องนิดนึงก็คือตอนนี้มีความเกรงแล้วก็ไม่เป็นธรรมชาติสุดๆ วันนี้นะคะวาก็จะมารีวิวอย่างหนึ่งที่วาไม่สามารถทำด้วยตัวเองได้ ต้องมี oppa อยู่ตรงนี้เท่านั้น นั่นก็คือจ้าจ้า
이건 뭐요?
นี่ก็หมุย สิ่งนี้นะคะก็คือที่รีดสิวเสี้ยนค่ะ ที่ว่าทำเองไม่ได้ก็เพราะว่าคือวาเนี่ยมีสิวเสี้ยนก็จริงแต่คือด้วยความที่เราดูแลตัวเองนิดนึงนะมันก็ไม่ค่อยเยอะใช่ไหมแต่ oppa เนี่ยคือ เรียกว่าเป็นโรงงานผลิตสิวเสี้ยน คือตรงจมูกเนี่ย
어,
มีสิวเสี้ยนเยอะมาก
I know.
วันนี้นะคะ เราก็จะมาให้ oppa เนี่ยลองใช้ตัวนี้เป็นครั้งแรกนะเราก็จะแกะกล่องครั้งแรกค่ะ ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างค่ะ So today we are going to see what is inside for the first time. Understand?
음, blackhead?
<laughs> ไม่ไม่เข้าใจกูจันโอ้이건 뭐지
이건 뭐야?
หน้าตาข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เหมือนมีแบบเป็นแท่งๆ อันนี้แล้วก็นี้ก็ตัวนี้นะคะ ก็คือเครื่องตัวเครื่องที่เป็น device ลอกสิวเสี้ยนของ J.E.M.E นะคะ แล้วก็ยังมีนี่ด้วยเจ้นโจตัวนี้ก็คือแผ่นเป็นแท่นชาร์จ ซึ่งมันเป็นแบบเอ่อชาร์จแบบไร้สาย แล้วเขาก็มีสายมาให้ข้างในนะคะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลยว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถลอกสิวเสี้ยน oppa ได้จริงหรือเปล่า ก็ตัวนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่ามันมีเนี่ยมีสามฟังก์ชันใช่ไหม ก็คืออันแรกอันที่สองแล้วก็อันที่สามซึ่งมันจะเป็นเหมือนกับการเร่งความแรงของตัวคลื่นที่ปล่อยออกมา คือตัวคลื่นตัวนี้เนี่ยมันจะปล่อยใช่ไหมแล้วมันก็ทำให้รูขุมขนเปิดแล้วเราก็สามารถที่จะแบบว่าเอาสิวเสี้ยนหรือขุมความสกปรกบนหน้าของเราเนี่ยออกไปได้ อุปกรณ์สำคัญในอย่างที่ต้องใช้นะคะ ก็คือน้ำแร่หรือว่าเอาน้ำพรมบนหน้าก่อนที่จะใช้นะคะ อย่าใช้ตอนที่หน้าแห้งๆเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะลอกแล้วก็คือไอ้ตัวนี้เนี่ยสัมผัสกับหน้าโดยตรงได้ <laughs> เว้ why you looking at this? โอเคค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย Take off your glasses. โอ้잠시만 짜잔 커퍼 저기도 이거 뭐야?
Oh my god.
어 예뻐
하리보.
귀엽다. No, you are
I can see. I I don't have glasses, so I don't know. It's your this?
<laughs> You know. Okay. Okay, you do it. 오이 천천히.
Mm,
Good good good
mm,
เอาละค่ะหลังจากที่นางได้ใส่
mm.
What are you doing?
More better because I can't see my camera, so I making more natural.
เครียด เครียด โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยกับตัว เอ่อ น้ำแร่นะคะที่จะฉีดไปบนหน้า เริ่มแรกเลยก็คือเราจะฉีด
Mm.
เว้ย
Raining?
นี่โออ่ะ ตรงนี้เป็นฝาใช่ไหม พอเราเปิดออกมาปุ๊บ มันก็จะเป็นเหมือนเป็น blade เป็น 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 เป็นแผ่นเหล็กอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเวลาที่เราใช้เนี่ยเราจะหันด้านหน้านะ แล้วเราก็ค่อยไถไป แต่ว่าพอเราต้องการที่จะทาครีม คือมันมีฟังก์ชันทาครีมอยู่ที่เลเวลสาม แล้วก็หันด้านหลัง แล้วก็ใช้ตรงที่มันโค้งๆเนี่ยทาครีมนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาลองรูดสิวเสี้ยนกัน เพราะฉะนั้นเรากดค้างตรงนี้แล้วก็เปิดค่ะ กดค้างปุ๊บมันก็จะขึ้น ซึ่งมันก็จะมีเสียงจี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 อย่างเงี้ยนะ แล้วตรงนี้ก็เหมือนกับแบบเป็นแสงแบบ ยู วี light สำหรับฆ่าเชื้อ สำหรับเลเวลแรกเนี่ย เราจะมาลองกันว่ามันจะสามารถเอาสิวเสี้ยนของ oppa ออกได้หรือเปล่า oppa
Mm, little bit
<gasps> 진짜
petty. Mm.
มันออกมาแบบเป็นแบบเขียวๆอะ
Mm.
เว้ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
<laughs> เจ็บ
아빠 เจ็บ
เมื่อกี้เจ็บ
เจ็บ
ไปเลเวลสองกันเลยค่ะ กดปุ๊บอีกหนึ่งครั้งมันก็จะได้ยินเสียงที่แรงขึ้น
어, 어, little bit better, better.
มานี่ครับ
아니.
เทเจน
어,
คือตอนนี้นะคะ พอวารูดใช่ไหม
어, เจ็บ
<laughs> What
เจ็บ
เราจะมาลองตรงแก้มกันนะคะ เฮ้ย คือด้วยความที่บนหน้ามันมีน้ำละอองน้ำอยู่ใช่ปะ แล้วไอ้ตัวระบบ เอ่ยคลื่นที่เขาปล่อยออกมา มันเป็นคลื่นที่แบบถี่แล้วก็แบบถี่แล้วก็เล็กมากๆอะพอมันโดนน้ำบนหน้า มันดันให้กระจายออกมาเป็นฟุ้งแบบเป็นวูบฟองออกมาอย่างเงี้ยเลยอะคือในกล้องมันจะไม่เห็นนะ แต่นี่เห็น
음,
괜찮아
no.
น้าบอกว่ามันมีเสียงเข้าไปในหัวแล้วไม่ชอบ
어,
โอ้โอ้ยเชี่ยกูยังไม่ได้ทำอะไรก็ร้องเลย
You don't know เจ็บ
อ๋ออาตาไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยข้างบนเห็นป่ะที่มันจะเป็นคราบๆเนี่ยก็คือสิวที่หลุดออกมาทั้งหมดเลยอ่ะละค่ะ ตอนนี้ oppa นะคะก็เริ่มงองแงแล้วเพราะว่ามันเจ็บ คือมันเจ็บเพราะมันก็ต้องรูดอะนึกออกปะแล้วนางเป็นคนที่ไม่เคยกดสิวอะมันก็ต้องเกิดความเจ็บเป็นธรรมดา ซึ่งถามว่าวาทนได้ไหม วาก็คิดว่าวาน่าจะทนได้ แล้วก็ชอบมากกับเครื่องรูดสิวตัวนี้ เพราะว่ามันออกมาเป็นแบบเขียวๆ เป็นแบบเป็นคราบๆ พวกเซรั่มหรือว่าแบบพวกแบบรอยที่มันเป็นแบบเขาเรียกนะความมันบนไม่ได้คือออกมาหมดเลยนะ ด้วยความที่แบบหน้านางมีสิ่งสกปรกเยอะมากหน้าผู้ชาย get ปะเอาละค่ะที่นี้นะคะวาก็จะมาลองฟังก์ชันที่สามซึ่งเป็นฟังก์ชันทาครีมของเจ้าตัวนี้นะคะกับหน้าของ oppa หลังจากที่เราได้ลองรูดสิวเสี้ยนแล้วนางก็บ่นเจ็บเจ็บเจ็บไปนะคะทีนี้ว่าจะใช้กับตัวครีม skin refiner ของ Laneige นะคะตัวนี้มันจะเป็นเอ่อเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นครีมที่อยู่ในรูปแบบน้ำแล้วเวลาลงบนหน้าเนี่ยก็ใช้ง่ายมาก feel คล้ายๆน้ำตบอะนึกออกไหม
어,
อุ๊ย
이거 힐?
ไหล เออ
힐?
อุ๊ยเฮ้ยเฮ้ย เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงท้ายคลิปกันแล้วก็คือหลังจากที่เราได้ลองตัวนี้กับ oppa ไปแล้วนะคะซึ่งตอนนี้ก็ดูมึนๆมากกับการที่ดิฉันกดสิวให้นาง วาก็รู้สึกว่าเจ้าตัวนี้มันมีประโยชน์สำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้มีผิว sensitive หรือว่าผิวแห้งหรือว่าคนที่แบบกำลังแพ้อะไรอยู่เพราะว่าด้วยความที่มันมีตัว blade ตัวนี้ถึงแม้ว่าแบบมันจะเบาก็จริงแต่ว่าเราต้องขูดไปกับผิวซึ่งการที่ขูดเนี่ยถ้าคนที่มีผิว sensitive หรือว่าเป็นคนที่ มี สิวอักเสบหรืออะไรที่แบบเป็นรอยลอกอยู่อย่างเงี้ยมันอาจจะยิ่งไปซ้ำเติมให้ผิวตรงนั้นนะมันแย่เพราะฉะนั้นวาแนะนำสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองหน้าเป็นคนหน้ามันมีแบบน้ำมันบนผิวเยอะแล้วก็ มีสิวอุดตันเยอะตรงแถวจมูกคางหน้าผากอะไรอย่างเงี้ยแนะนำนะคะแต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้ตอนที่เป็นผิวลอกอยู่หรือว่าเป็นสิวอักเสบหรือว่ามีผิวแดงหรือว่าเป็นคนแพ้ง่ายเนี่ยจะไม่แนะนำแล้วก็อย่าลืมค่ะต้องพยายามแบบว่าฉีดน้ำแร่หรือว่าแบบให้ผิวเปียกอยู่ตลอดเวลาระหว่างที่ใช้เพราะว่าพอมันเอ่อไม่มีน้ำหรือไม่มีอะไรอยู่บนผิวเนี่ยตัวนี้มันโดนกับผิวโดยตรงซึ่งทำให้มันอาจจะแบบมีปัญหาหลังจากใช้ได้แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีนะคะอาจจะเห็นแบบมีรอยแดงบ้างนิดหน่อยเพราะว่ามันเกิดจากการที่เราต้องแบบถูกับมันแต่ว่าโดยประสิทธิภาพโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าพอใจเลยเพราะว่าปกติอะนางอาจจะจะถูกบังคับให้ใช้ไอ้แผ่นลอกสิวอยู่แล้วซึ่งตัวนั้นมันก็ถามว่าออกไหมมันก็ออกแต่มันก็ไม่ออกทั้งหมดนึกออกไหมคะแต่ว่าพอใช้ตัวนี้เนี่ยก็เห็นได้เลยว่าไอ้พวกสิวที่แบบเม็ดแบบใหญ่ๆที่อีที่ลอกไม่สามารถเอาออกได้อะมันก็หลุดแล้วก็ดูตรงนี้ก็ดูเรียบขึ้นแต่ถ้าถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมมันก็คงจะต้องแบบ ต้องมีความอดทนนะถ้าต้องการอยากให้ออกทั้งหมดก็คือนางพอทำไปนึงก็รู้สึกเจ็บเนี่ยก็ต้องหยุดอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยวาคิดว่าโอเคเดี๋ยววาเนี่ยจะลองใช้ตัวนี้ต่อด้วยตัวเองแล้วยังไงเดี๋ยววาจะมาอัปเดตเอาไว้ที่ข้างล่างค่ะว่าใช้แล้วประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เป็นยังไงบ้างยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะยังไงเพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe นะคะแล้วก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะอันยอง